สวัสดีค่ะ วันแรกของการเปิดภาคเรียนของน้องๆ โรงเรียนสาธิตจังหวัดนครศรีธรรมราชในปีนี้แตกต่างจากทุกปี เพราะในวันนี้พวกเขาได้มาเป็นอาสาสมัครแพ็คถุงยังชีพ ที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช เพื่อให้กลุ่มอาสาสมัครได้นำสิ่งของและถุงยังชีพเหล่านี้ไปส่งถึงมือผู้ประสบภัยค่ะ ติดตามภาพบรรยากาศได้จาก Gen Z Reporter มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะ
โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชเริ่มเปิดเรียนแล้ว เหล่าจิตอาสาตัวน้อยๆกว่า 20 คนก็ไม่รอช้า มาช่วยกันแพ็คถุงยังชีพที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช
กลุ่มประธานนักเรียน ที่มีจิตอาสาในการมาแพ็คถุงยังชีพเพื่อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในจังหวัดนครศรีธรรมราช สำหรับเด็กๆแล้วก็คือพอครูได้มีโครงการนโยบายว่า จะพามาช่วยเหลือแพ็คถุงยังชีพ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ยก็ ดีใจมีความสุขที่ได้ทำความดีได้ช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพื่อนในจังหวัดเดียวกันที่กำลังลำบากอยู่ตอนนี้
มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม รู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่เหนื่อยอะค่ะเพราะว่าการที่ได้ทำดีเพื่อคนอื่นน่ะค่ะมันแบบเหมือนกับว่าผ่อนแรงเราไปเยอะเลยอะค่ะก็คือต่อให้เราเหนื่อยแค่ไหนเราก็เหมือนไม่เหนื่อยอะค่ะ มากัน24คน ปกติเป็นเวลาเรียนค่ะแต่ตอนนี้เราหยุดเวลาเรียนเพื่อมาช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ
ที่บ้านน้ำท่วมไหมครับ ท่วมประมาณไหนได้ครับ
มาแพ็คของ ช่วย ประสบภัยน้ำท่วมครับ เป็นวันเปิดเรียนอยู่ครับ แล้วอาสามาช่วยครับ รู้สึก ภูมิใจครับ ที่ได้มาช่วย
นอกจากนี้ทางโรงเรียนมีแผน หากวิชาเรียนเกี่ยวกับหน้าที่พลเมือง ก็จะพาเด็กนักเรียนมาเป็นจิตอาสา เพื่อสร้างการเรียนรู้จิตสาธารณะ และเรียนรู้ช่วยเหลือการแบ่งปัน
หลังจากนี้ก็มีแผนว่าเดี๋ยวนักเรียนคาบไหนที่ มีเรียนเกี่ยวกับหน้าที่พลเมืองก็จะพามาช่วยกันแพ็คถุงยังชีพครับ ตอนนี้โรงเรียนสาธิตก็คือมีมากครับเพราะว่านักเรียนเนี่ยมาจากหลายที่ไม่มาตั้งแต่นบพิตำท่าศาลา ทุ่งสงร่อนพิบูล ตอนนี้ก็ได้รับการช่วยเหลือบ้างแล้วครับแต่มีบางพื้นที่ที่นักเรียนยังขาดเรียนอยู่ไม่สามารถมาได้ตอนนี้มาตรการก็ทางฝ่ายเรียนก็กำลังดำเนินการอยู่ครับ
บรรยากาศการช่วยกันแพ็คของคนละไม้คนละมือของจิตอาสาตัวน้อยๆที่ช่วยกันอย่างตั้งใจ เป็นอีกหนึ่งภาพของความสุขที่เกิดขึ้นในศูนย์การช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชแห่งนี้ นักข่าวพลเมือง มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช รายงาน
สำหรับผู้ที่ต้องการสนับสนุนหรือต้องการบริจาคทรัพย์ข้าวสาร อาหารแห้ง น้ำดื่ม หรืออื่นๆ สามารถติดต่อเพื่อบริจาคได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช หรือติดต่อได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่นี้ เพื่อประสานงานกับทีมผู้ช่วยเหลือค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ